สิตาใช้ชีวิตแบบ extreme มาก หายไวๆขอบคุณค่ะ เข้าโรงพยาบาลเมื่อเมื่อเช้าค่ะ อาหารเป็นพิษ เกิดจากอะไร คือเนี่ยหมอรอสิตาถ่าย แล้วก็จะต้องเก็บถ่ายไปให้หมออันนี้อยู่ แต่ว่าสิตาแบบ ถ่ายไม่ออก <laughs> คือแบบว่า สิตา คือสิตามาถึงโรงพยาบาลใช่ไหมสิตาขับรถมาเอง แบบขับทุลักทุเลมากสิตาใช้แรงฮึดสุดท้ายในการขับรถมาโรงพยาบาล <laughs> แล้วก็ แล้วก็พอถึงโรงพยาบาลปุ๊บสิตาก็จูดจูดไปแบบสองสามรอบเลย แล้วพอจูดเสร็จเจอหมอปุ๊บแบบไม่จูดแล้ว <laughs> หมอฉีดยา ออกวันไหน น่าจะอีกสองวันค่ะ เพราะว่าเขามาขอลิสต์ข้าวของวันพรุ่งนี้ด้วย ข้าววันนี้คือ อืม ค้าง ข้าววันนี้คือข้าวต้ม นึกถึงพี่ตอนไปเข้าโรงพี่ก็ลากสังขารไปเอง จริงคือแบบเซตา แบบว่า ให้ทุกคนเห็นข้าว เซตาแบบลากสังขารออกมาเอง เพราะว่าตอนแรกจะเรียกแก๊ปแล้วมันเป็นช่วงแบบเที่ยงเที่ยงพอดี แล้วก็ไม่มีใครรับเลย ไม่มีใครรับค่ะ ไม่มีใครรับแก๊ปสิตา นี่แซลมอน เป็นสีส้มเลย จุง